สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ ที่คอยติดตามในช่องเตอร์ทำสวนทุเรียนตุนน้อยครับ วันนี้ก็ 10 โมงกว่าๆ เกือบ 11 โมงเลยครับ วันที่ 30 สิงหาคม 2568 ครับเพื่อนๆ ครับ วันนี้พาเพื่อนๆ มาดูในสวนครับ พอดีผมเพิ่งตัดหญ้าเสร็จไปครับ ตัดยังไม่หมดทีครับ แต่ก็ตัดไปได้สักนิดแหละครับ วันนี้ก็พามาดูสภาพใบครับเพื่อนๆ ครับ ก็ช่วงนี้อากาศแล้งจัดครับ บ้านผมลมกระโชกแรงครับ ใบที่จุดนี้เป็นจุดที่สองเลยครับของผม ปีที่แล้วไม่ออกดอกนะครับ ได้ใบมาสองจุดเลยครับ ก็เข้ารอบฉีดยาก็ประมาณพรุ่งนี้ครับ นี่ครับสภาพอากาศลมแรงครับ เพื่อนๆ ดูก็สังเกตยางพาราครับ ลมแรงนะครับ ถ้าไม่รดน้ำนี่พืชจะเฉาหมดเลยครับ ช่วงนี้ถ้าไม่รดน้ำนี่มันจะเฉาครับ ป่านนี้เริ่มเฉาแล้วครับ นี่พอให้น้ำไปมันสดชื่นครับเพื่อนๆ อายุแปลงนี้ก็ 5 ปีครับเพื่อนๆ ผ่านการตัดยอดทุกต้นเลยครับ ก็ปีที่แล้วก็ไม่เป็นลูกนะครับ ไม่เป็นลูก ก็ปีนี้ก็มาว่ากันใหม่ครับ นี่ครับ เริ่มที่จะทำกันใหม่ครับ ก็ก่อนจะหน้านี้ครับ ผมก็ทำการฉีดยาใต้โคนนะครับ ฉีดยาใต้โคนนะครับ ใต้ตรงปุ่มผมจะฉีดไม่เลยครับ นั่นนะโรยๆ ครับ โรยปุ่มฉีดยานะครับ มันก็จะตายนะครับ เป็นยาประเภทดูดซึมครับ ไม่มีผลต่อรากนะครับ ไม่มีผลต่อรากที่ผมใช้ เป็นแอมโมเนียบวกเข้าไปได้เลย ผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมวันหลังผมจะมาบอกให้ครับ ก็ฉีดได้นะครับ อันนี้ก็วันนี้ก็มาแต่งหญ้าครับ แต่งหญ้าเพื่อที่จะให้โคนมันเตียนแล้วก็ดูแลได้ง่ายนะครับ นี่ครับสภาพจุดใบบางต้นเป็นจุดใบที่สองเลยครับของผม ใบยอดจุดใบที่สองเลยครับ นี่ครับ เพราะว่าถ้าใบเริ่มอ่อนแบบนี้นะครับ เราฉีดยาช้านะครับ เพลี้ยก็จะกินใบหยิกใบงอหมดไม่สวยนะครับ นี่ครับก็พรุ่งนี้นะครับเข้ารอบ 15 วันนะครับ รอบที่แล้วก็ผมใช้ปุ๋ยทางใบนะครับ แล้วก็ธาตุรองเสริมนะครับ แล้วก็จับใบ แล้วก็ยาแมงนะครับ พอตุนน้อยก็ใช้ตัวยาไม่มากนะครับ ใช้ประมาณ 200 ลิตรครับ ก็ฉีดคนเดียว ทำคนเดียวครับเพื่อนๆ ครับ กะว่าต้นแรกกะว่าจะเอาแหนงลงครับเพื่อนๆ ต้นแรกกะว่าจะเอากระแหนงลง แต่ว่าพอดูแล้วกระแหนงมันยังไม่แก่เต็มที่ ผมก็เลยปล่อยกระแหนงให้แตกไปก่อนนะครับ เพื่อที่เขาจะได้กระตุ้นนะครับ ให้กิ่งเขาใหญ่นะครับ เพราะว่ากระแหนงจุดเนี้ยมันจะมีสารบางตัวที่ทำให้กระตุ้นการเติบโตนะครับ ก็เนี่ยครับเพื่อนๆ ครับ ก็จะเอาแหนงลงหลังจากนี้ครับ ทุกต้นตัดยอดหมดเลยครับของผมนะครับ ก็เนี่ยครับ เดี๋ยวก็จะทำการนะครับฉีดยานะครับ วันหลังเดี๋ยวก็ตอนฉีดยาถ้าว่าว่างๆ ก็จะฉีดให้เพื่อนได้รับชมกันครับ การผสมยาตัวไหนนะครับ ของผมทางดินผมใช้อยู่เดือนนี้ผมใช้อยู่ที่มา ที่มา ที่มานะครับ เป็นของไข่มุกนะครับ ก็รอบหน้าเนี่ยผมจะทำการเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสลับมาใช้มา 77 สักหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่าอยากจะให้จุดใบหลังนี่มันมาเร็วนะครับ จุดใบหลังมันมาเร็ว จุดนี้พลาดไปสักนิดครับเพื่อนๆ ครับ เพราะว่า บางต้นเนี่ยน้ำมันไม่ถึงนะครับน้ำมันไม่แรงนะครับช่วงปลายปลาย เต้วน้ำมันไม่แรงใบมันก็แตกยอดจ้านะครับ บางต้นจุดใบจุดที่ตรงนะครับนี่ใบนี้ก็เริ่มใบไปตลาดแล้วครับ บางจุดบางต้นนี่ครับใบยังไม่มาเพื่อนๆครับ ทุเรียนปลูกพร้อมกันนะครับ แต่ใหญ่ไม่เหมือนกันครับการดูแลเหมือนกันได้ปุ๋ยเหมือนกันแต่ว่าการเจริญเติบโตไม่เหมือนกันครับ เพราะว่านี่ตรงนู้นที่มันเละต้นเล็กกันที่จริงปลูกพร้อมกันครับปลูกพร้อมกัน ครับโชคดีที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับมันเป็นคลองนะครับด้านนั้นเป็นคลองนะครับเป็นคลอง ที่ก่อไปกันอยู่ว่าเป็นคลองน้ำไม่ขาดครับทีนี้โชคดีมากครับโชคดีมาก แต่ว่าเสียนิดเดียวครับดินมันเป็นดินเหนียวนะครับดินมันเป็นดินเหนียว เพราะว่า พอแล้งจัดนะครับแล้งจัดรับรองรำวันนี้ดินจะแตกเองเห็นจัดเลยครับเราต้องมาให้น้ำนะครับ ก็ต้องมาให้น้ำนี่ส่วนนี้ก็ตื้อเกือบเตียงเลยใบยังจุ่มใบยังกลางด้วยนะครับอย่างปากใบยังเปิดโผล่นี่ครับ เพิ่งให้น้ำไปครับ เพื่อนๆดูครับลักษณะกิ่งครับ กิ่งใหญ่กิ่งโตนะครับพร้อมที่จะแขวนลูกได้เยอะเลยครับเพื่อนๆนี่ก็ตั้งเอากระแนงลงรักรอบกันแล้วก็ แต่งติงรักตี้กันครับน่าจะโป้นะครับเสียใจครับเมื่อรอบที่แล้วครับปีที่แล้วนี่ไม่เป็นลูกกับเพื่อนๆเสียใจมากนะครับ เพื่อนก็ได้ใกล้ถึงตู้ก็ได้ใกล้นะครับเราไม่ได้ใกล้นะครับ ปีนี้นี่ก็ทำให้ดีครับเพื่อนๆมีข้อมูลนะครับมีข้อมูลข่าวด้านดีๆเนี่ยนำมาบ้างครับจ่ายตัวไหน ไอ้ดอกมาเยอะนะครับจ่ายตัวไหน ไอ้ใบเกี้ยวใบได้นะครับเพื่อนๆแนะนำมาได้ครับผม ก็มือไม่เหมือนกันครับแต่ว่าทำคลิปไว้เพื่อเป็น story ครับไว้ได้ดงไว้ได้ชมกันนี่ครับนี่ครับ ตะปาบต้นเพื่อนๆดูแบบใหญ่ดีครับ ใหญ่ด้วยเงาเกี้ยวครับ นะครับก่อนจากนี้ผมตุ่มไป2 เดือนได้ครับก้าวมาดูตะปาบใบเรื่องการท่านอาหารนะครับนะพอเห็นนึงก็ตกใจเลยครับเพราะว่าช่วงนั้นเพราะว่าดอกไม่เป็นก็ตุ่มไปพักหนึ่งครับประมาณ2 เดือนนะครับร่องรอบไม่ได้ฉีดยานะครับ นี่ก็ มาเริ่ม นำตำกันไหมครับก็ออกมาได้ด้วยงามครับออกมาด้วยงามนะครับป้านไปประมาณ ฉีดยาไปประมาณร่องรอบเลยครับมันก็กลับมาด้วยนะครับรอบปีป้านผมฉีดยาตัวมิ้นนะครับพอตามนี้ไม่มีบานกุนนะครับผมฉีดตัวมิ้นไปเลยครับแล้วก็ได้บวก โบกลุ่มไก่ไปกันครับโบบูฟูไฟติ้นพวกนี้ครับใช่กลุ่มไก่ไว้ยาคือเราต้องเทปต้นทุนครับให้ จ่ายตัวยาให้กลุ่มที่ทุดนะครับแล้วก็ให้ได้ประสิทธิภาพที่ทุดนะครับก็ผมตื้อว่าที่ผมสังเกตดูนะครับการกลุ่มไก่นะครับของเปรียรอบปีเดียวยาตัวมิ้นนั้นตื้อว่าได้ผลนะครับเพราะว่าเนี่ยเพื่อนๆดูกับที่จริงใบอ่อนจุดเนี้ยแบบประมาณนี้ครับ จะเห็นเปียไก่เจแน่นอนเลยครับว่าทุกต้นนี้จะเห็นเปียไก่เจในรอบนี้ ผมเดินดูนะครับในต้นนี้เห็นเปียไก่เจน้อยมากครับเพราะผมจ่ายยาตัวมิ้นนะครับมันอยู่ได้นาน แต่ว่าแต่ยาตัวมิ้นนี่เราอย่าไปจ่าย ที่ว่าอยู่ไกลบ้านหรืออยู่แก่บ้านคนนะครับมันจะส่งกลิ่นมิ้นรบกวนเพื่อนนะครับเราก็ตำรวจเราก็ต้องเกรงใจนะครับเพื่อนบ้านเพื่อนรอบข้างนะครับอันนี้ของผมไม่มีบ้านคนนะครับก็เลยจ่ายตัวมิ้นตัดสินใจจ่ายตัวมิ้นนะครับแล้วก็บวกกับบูโฟไฟตินนะครับแน่นอนเลยครับเพื่อนๆดูว่าผมเดินดูนี่ครับต้นเดียวแตกยอดนี่ น้อยมากครับที่จะมีเปียไก่เจนะครับใบก็ช่วยครับเพื่อนๆดูนะครับ นี่มันประมาณไปประมาณเกือบที่8 วันเลยครับที่ผมตำยามานะครับก็ถือว่าใช้ได้ครับเป็นบู ไบโอตัวอะไรว่าเป็นตัวยาผม ลงตายโดยเม็ดนี้นะครับตัวเป็นยาตัวมิ้นนี่ ก็คือ ถือว่าเอ็นพ้นดีครับราคาก็ไม่แพงนะครับ ร่องรบได้รับสักหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าเนี่ยครับเอ็นชัดเลยครับว่า ตัวมิ้นนี่มันทำไม กลิ่นมันนี่ครับทำให้รบกวนครับโป้เปียไก่เจโป้เปียจักรจันนี่ครับ ไม่สามารถ เข้ามากินของเราได้ในระยะ15-20 วันนี้ครับถือว่าคุ้มครับสุดยอดเลยครับ ครับดูที่จริงต้นนู้นครับปลายต้นนู้นที่จริงต้นโอนพี่ยอดใบโอนพี่ครับผมไปเดินดูครับว่ามีเพียไก่เจไหมก็น้อยนะครับน้อยไม่เต็บจะไม่เห็นเลยครับ ครับนี่ครับ วันนี้ก็เนี่ยครับ ตัดหญ้าได้ตอนนึงครับโดรนนะครับก้าวไปกินที่นะครับน่าจะต้องกลับบ้านโคนนะครับ เดี๋ยวก่อนมาใต้เปื่อนรับจุ่มหลาเนี่ยครับเปื่อนดินมันเป็นด้าป่าแบบนี้เลย โปรถ้าว่าเราไม่รดน้ำนี่ครับดินจะแตกเลยนะครับโปรอันนี้มันเป็นดินเหนียวนะครับ เดี๋ยววันหลังก็มาใต้เปื่อนได้รับจุ่มแล้วครับ หญ้าก็ไปได้ตอนนึงเลยครับ ไม่ตำป้าเตียงครับเพราะเพื่อไปดีเป็นลมมันไม่กุ้มมันครับ ครับวันนี้ลมพัดดีอากาศดีครับเย็นเย็น ติดนู้ติดตะวันตกครับพอเย็นเย็นป่านนี้มันจะร่มนะครับอันนั้นกับเรือนมอเตอร์น้ำอยู่ตรงนั้นครับมันเป็นคลอง นะครับทีนี้ร่มบูนครับในคลองกับปลาเยอะครับปลากดตัวครึ่งโลพี่ครับ มันเป็นคลองนะครับ นี่ครับ มันเป็นคลองนะครับจ่ายมอเตอร์ดูดนะครับ นี่ครับ ครับเมื่อก่อนรกนี่เพิ่งตั้งเตียนเอากาว่าตรงนี้จะทำให้เตียนครับเมื่อก่อนนี่ริมคลองนี่เดินได้แต่นี่มันรกครับไม่ได้ติดหน้า ครับนี่ครับเพื่อนๆดูครับใบถ้าปรับใบนะครับเปรี้ยไก่เจ๊น้อยมาครับ ที่จะเห็นเหมือนแต่เด็กครับ มีมั้งครับไม่ใช่ไม่มีแต่ว่ามันน้อยลงครับมันน้อยลงมันเห็นพ้นได้จัดเลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ก็อนุญาต ไล่หยุดใต้แบบนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมี อะไรก็คิดแนวดีๆก็แนะนำมาได้ครับผมพร้อมที่จะแนะนำมาปรับปรุงมาปรับใจครับไม่ได้โมไม่ได้โอเวอร์ได้ครับแต่ใต้คลิปไว้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนี้ครับ รอมือใหม่นะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันครับใครมีตัวไหนดียาตัวไหนดีก็แนะนำมาได้นะครับ ครับว่างๆก็เข้ามาเที่ยวได้ครับที่สวนอยู่ที่ป่าพยอมครับผมจังหวัดพัทลุงครับสวัสดีครับ